สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สุทัศน์ ศรีพรหมนะครับ สาระดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ ดีๆ ข้อคิดดีๆ กำลังใจดีๆ นะครับ ที่จะมาเติมเต็มให้ท่านได้รับฟังทางช่อง YouTube Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ หัวข้อนะครับ อย่าลืมดีไซน์ชีวิตตั้งแต่วันแรกที่รับเงินเดือนจากเจ้านายเข้ากระเป๋าตัวเอง ไปฟังกันเลยครับ นักเรียนนักศึกษาอย่าคิดฝันว่าจบมาแล้วจะได้นั่งทำงานสบาย ได้เงินเดือนเยอะๆ ตามที่มโนไว้ บอกไว้เลยว่านายจ้างทุกคนต้องการจ่ายผลตอบแทนเท่าผลงาน หรือมีผลงานบ้าง อันนี้เป็นคติเตือนใจน้องๆนะครับที่เรียนจบใหม่ๆแล้วอยากหางานทำนะครับ ฉะนั้นนายจ้างทุกคนนะครับ ต่างต้องการจ่ายผลตอบแทนเท่ากับผลงาน หรือมีผลงานมากกว่าผลตอบแทนก็คือค่าจ้างนั่นเองนะครับ ความสบายฆ่าคน ความลำบากสร้างคน ยอมลำบากตอนหนุ่มจะไม่กลุ้มตอนแก่ ความสบาย สบายเกินไป มันก็ทำลายอนาคตของเราได้นะครับ เช่นเราหลงว่าวันนี้โอ้ชีปล่อยชีวิตในวัยหนุ่มสาวให้ล่วงเลยไป โดยไม่คิดไม่ทำไม่กระตือรือร้นที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะครับ เราคิดว่าโอ้เราสบายแล้วนะครับ เรามีอยู่มีกินไปวันๆก็ดีแล้ว ทำไมจะต้องกระตือรือร้นดิ้นรนนะครับ หรือบางคนเนี่ยไม่มีต้นทุนชีวิตนะครับ ถ้าปล่อยให้ชีวิตของตนเองเรียบๆนะครับ นะครับ อนาคตลำบากแน่นอนนะครับ ตอนแก่เราก็จะลำบากแน่นอนนะครับ สี่สิบ เลย สี่สิบ ไปเนี่ย แอคทีฟไม่ขึ้นแล้ว หมายถึงว่ากระตือรือร้นไม่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในช่วง เอ่อ ยี่สิบ ถึง สามสิบห้า สี่สิบ เนี่ยนะครับ คือชีวิตควรจะประสบความสำเร็จ ควรจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ควรจะมีหน้าที่การงานเป็นชิ้นเป็นอัน ควรจะมีเงินเก็บ ควรจะมีรถมีบ้านนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ หรือว่ามีครอบครัวนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ อันนี้ก็จะเข้าหลักที่ว่านะครับ เราไม่ คือเรา เรา เราไม่หลงในความสบายในตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ เราต้องบอกตัวเองว่าเราต้องดิ้นรนสร้างตัวเอง อนาคตของตัวเองแข่งกับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เวลาให้มีคุณค่านะครับ บั้นปลายชีวิตเราก็จะไม่ลำบากนะครับ แต่ถ้าอายุเลย สี่สิบ ไปแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย อันนี้ อนาคตเราลำบากนะครับโดยเฉพาะถ้าเรามีครอบครัวด้วยมีคนที่จะต้องรับผิดชอบดูแลด้วยเนี่ยนะครับ ถ้าเรายังสร้างตัวเองไม่ได้นะครับยังไม่มีธุรกิจหรือว่ายังไม่มีเงินเก็บยังไม่มีงานที่เป็นหลักแหล่งยังไม่มีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับเพราะชีวิตต้องใช้เงินนะครับการมีเงินนี่สำคัญมากนะครับ จะมีเงินหรือมีที่ดินหรือมีอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวการันตี นะครับความสุขสบายของเรานะครับเพราะว่าถ้ามีเงินแล้วมีฐานะการเป็นอยู่ที่ดีแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตทาง เศรษฐกิจอะไรก็ตามนะอย่างน้อยเราก็ยังมีเงินที่จะ ใช้จ่ายในการดำรงชีพนะครับ อันนี้สำคัญมากบางคนบอกว่าเอ้ยอย่าเอาเงินเป็นที่ตั้งนะครับอย่า คิดว่า ชีวิตจะต้องมีเงินเท่านั้นนะครับเมื่อมีเงินแล้วเราก็ต้องบริหารชีวิตให้มันมีความสมดุลมีความสุขมีความพอเพียงอันนี้มันก็เกิดความสงบสุขเกิดความร่มเย็นเป็นสุขชีวิตก็สบายนะครับไม่มี ใครนะครับ ที่มีความสุขเท่ากับมีเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเงินเวลาเกิด ของแพงขึ้นมานะครับคนที่มีเงินเขาก็ยิ้มได้สบาย ของแพงก็คือเข้าใจไปตาม ห่วงโซ่อุปทาน ของเศรษฐกิจนะครับแน่นอนน้ำมันขึ้นของก็ต้องแพง นะครับแต่คนมีเงินเขาก็จ่ายได้สบายๆนะครับแต่ถ้าคนไม่มีเงินเนี่ยต้องโอดโอย นะครับขอ เรียกร้องจากรัฐบาลอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่าความสบายฆ่าคนความลำบากสร้างคนนะครับให้เราลำบากตอนหนุ่มเราจะไม่กลุ้มตอนแก่ลำบากตอนหนุ่มเราไม่มีภาระอะไรมากมายนะครับ นะครับแต่ถ้า อายุเยอะแล้วนะครับ เรามีภาระ พ่อแม่ลูกเมียอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยคือคือสิ่งที่ จะต้องเตือนใจตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากให้บทความนี้นะครับให้ทุกท่านได้ฟังแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะ น้องๆหนุ่มสาวนะครับที่จะมีแรงบันดาลใจแล้ว ดิ้นรนเรียนหนังสือให้มันจบนะฮะแล้วก็ดิ้นรนทำงานทำมาหาเงินนะครับทำมา สร้างอาชีพนะครับ ให้ตัวเองเนี่ยมีธุรกิจนะครับถ้ามีธุรกิจเป็นของตัวเองแน่นอนคนนั้นก็จะรวยไวหน่อยนะครับยกเว้นว่าธุรกิจล้มเหลวนะครับธุรกิจไปไม่รอดอะไรประมาณนี้หรือว่าธุรกิจไม่มีลูกค้านะครับอันนี้ก็จะรวยช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าธุรกิจมีลูกค้า อยู่ตลอดเวลามีลูกค้ามากมายลูกแม้เศรษฐกิจซบเซาแม้เกิดโรคระบาดอะไรต่างๆนี่นะครับแต่ว่ายังมีลูกค้าอยู่ นะครับอันนี้ก็การันตีได้เลยว่ารวยฝ่าวิกฤตนะครับ ไม่น่าจะใช่เกรดดีนะครับ หรือใบปริญญาอย่างเดียวนะครับ การ ทำงานนะครับ การมีชีวิตที่ดี การประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ ไม่น่าจะใช่ที่เกรดดีอย่างเดียว หรือใบปริญญานะครับ เพราะฉะนั้นความสามารถทักษะอาชีพนะครับ อย่าง อย่างเช่นบางคนเก่งคอมพิวเตอร์นะครับ บางเช่นเก่งภาษาอังกฤษ บาง อย่างเช่นบางคนเก่งช่าง บางคนเก่งขับรถ บางคนเก่ง เอ่อ ต่อเติมอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้ก็สามารถนะครับทำต่อยอดเป็นธุรกิจได้ ทำให้ตัวเอง มีชีวิตที่ดี ทำให้ครอบครัวมีอยู่มีกิน แล้วก็มีเงินเก็บ นะฮะ สามารถทำให้เรานี้นะครับ ประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบชีวิตต้องคิดต้องวางแผน เช่นจะทำงานกี่ จะทำงานประจำกี่ปี ต้องคิดตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับเงินเดือนของบริษัทนะครับ ไม่ใช่มาคิดตอนจะลาออก นะทำไมต้องคิดตั้งแต่วันแรก เพราะจิตสำนึก คือในหัวใจของเรา มันคือเป้าหมาย จุดหมายที่ยิ่งใหญ่ แม้เราไม่ได้เขียนเป้าหมายไว้ในแผ่นกระดาษก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าเป้าหมาย จุดหมาย หรือรูปแบบของชีวิตของเรา เราออกแบบไว้ตลอดเวลา แค่รอจังหวะ รอโอกาสเท่านั้น อย่าลืมดีไซน์ชีวิตตั้งแต่วันแรกที่รับเงินเดือน จากเจ้านายเข้ากระเป๋าตัวเอง เมื่อต้องดีไซน์ชีวิตมันไม่ง่ายเลย เพราะเราวาดเขียนเราเอง แต่ชีวิตออกแบบได้ด้วยตัวของเราเอง ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ